หมอมาแชร์หัตถการที่ทำให้หนุ่มอายุ 30 หล่อขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เรื่องหน้านี่ไม่เท่าไหร่จริงเรื่องผมสำคัญกว่าอีกนะคะ อย่างเคสนี้นะคะที่รู้จักกันดีเนาะพี่นทเกสโนวานะคะ ก็ปกติแล้วเขาก็จะเป็นคนที่เซ็ตผมใช้ผมค่อนข้างเยอะเป็น character เลยแหละว่าเป็นคนผมหนา แต่พอเวลาผ่านไป 30 บวกเนี่ยค่ะด้วยความที่ใช้ผมค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกบางลงนะคะ มี 2 ส่วนที่กังวลนะคะ ส่วนแรกคือด้านหน้าค่ะที่เริ่มเว้าขึ้นเป็นรูปตัว M ขึ้นไปนะคะ ส่วนที่ 2 คือตรงกลางที่บางขึ้นนะคะ ซึ่งจากที่หมอได้ประเมินแล้วนะคะตรวจสภาพผมอย่างละเอียดเลยนะคะ ก็ได้วางแผนกันนะคะว่าส่วนที่มีความเว้าขึ้นเนี่ยจะปลูกผมเพื่อทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นโดยเฉพาะเวลาเซ็ตผมตั้งนะคะ อันที่ 2 ก็คือตรงกลางที่บอกว่าเป็นผมบางนะคะ ก็จะมีการบำรุงผมให้ผมเส้นใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันผ่านไปแล้วนะคะ เป็นระยะเวลา 1 ปีนะคะ ของการดูแลทั้งหมดเลยนะคะ พี่นทเท่ขึ้นมากๆนะคะ และปกติเท่อยู่แล้วเท่ขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะ ผมด้านหน้าก็หล่อแล้วก็เซ็ตผมได้แบบในภาพเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตรงกลางเหมือนแบบมีอายุมีเป็นไข่ดาวหรือเปล่าตอนนี้ก็แน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ การปลูกผมเนี่ยเป็นหัตถการหนึ่งที่ฮิตมากๆสำหรับหนุ่ม 30 บวกนะคะ ที่อยากจะหนุ่มขึ้นมั่นใจขึ้นนะคะ สามารถทำหัตถการนี้ได้เลยนะคะ ดังนั้นใครมีปัญหานะคะ หรือว่ารู้สึกกังวลถึงจะเป็นเล็กน้อยหรือมากหรือมากๆนะคะ ก็สามารถปรึกษาหมอได้เลยค่ะ